สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงคะวันนี้มาเดอะมอลล์บางแค
ดีครับวันนี้คนเยอะเลยโอ้โห
ค่ะ
สาวๆเพียบนะงานนี้เป็นงานของสาวๆนะเกี่ยวกับ beauty
ใช่ ค่ะ
นะฮะ
ซึ่งพี่พอก็จะมาโชว์ตัวเจอสาวๆด้วย
ใช่ฮะวันนี้
ในฐานะพรีเซนเตอร์เนาะ
ถูกต้องครับผม
นี่ไงน้องมิน
เฮ้ยน่ารักอ่ะ ผมสุขภาพดีนะเนี่ย
แซวเล่นข่าวน้องมินไหนบอกอะไรเขาบอกว่าน้องมินเหวี่ยงพี่พอสพี่เหวี่ยงพี่พอสเหวี่ยงพี่มิน
<laughs> เบี่ยงเรื่อง
เพราะว่าพี่มินแบบไม่ใส่ใจพี่พอสก็เลยไปจีบสาวอื่นเขาพาดหัวข่าวอย่างนี้ จริงๆ
ตลกอ่ะไม่มี คุยเหมือนเดิมแต่ก็เหมือนก็ไม่ค่อยได้คุยกันช่วงนี้คุยกันบ้าง
เหมือนข่าวแบบน้อยใจ
ไม่มีผมว่า
คู่จิ้น
แกล้งเล่น
อ๋อเหรอ
จริงๆผมไม่ได้คิดอะไร กวนๆเฉยๆ
ก็เหมือนแบบ birthday ก็ไม่สนใจอะไรอย่างงี้
ไม่มี
ไม่เลยเหรอ โอ้ข่าวอุตส่าห์บิวซะแบบใหญ่โต
ไม่มีอะไร ก็ข่าวนะก็บอกแล้วมีอะไรมาถามกันก็ตอบให้เห็นไหม
นี่อ่ะสรุปว่าก็เป็นการแซวกัน
แซวๆมากกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แล้วที่บอกพี่พอแบบสาวเยอะจริงไหมคะ
ไม่มี ไม่มีแต่เพื่อนๆมีแต่เพื่อนๆไม่มีเปลี่ยนสาวไม่จำหน้าอะไร
เปลี่ยนสาวไม่ซ้ำหน้าอย่างนี้ ค่ะตอนหลังเปลี่ยนผู้ชายไม่ซ้ำหน้าเนาะ
ใช่ครับเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่สิ
พี่พอตอนแรกๆเข้าวงการมีแต่ข่าวผู้ชายเนาะหลังๆแบบคาสโนว่ามากเลยอ่ะยังไงนะ
เรื่องราว นะก็ดีครับ
โอ้
ก็
แล้วเป็นคาสโนว่าไหมคะว่าที่
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกบางทีด้วยความที่เรา friendly ไง
อ่า
ก็บอกว่าคือบางทีคนที่รู้จักกับผมจะรู้ว่าผมเป็นคนยังไงแต่บางทีคนภายนอกมองเข้ามา
อ่า
เขาไม่ได้สนิทกับเราเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมบางทีอยู่กับผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงเยอะอะไรอย่างนี้ก็เข้าใจผิด
อ่า
คนเรามุมมองความคิดไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะมองเฮ้ยเพื่อนกันคนอาจจะมองเฮ้ยกิ๊กกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ค่ะ อ่า เออ ค่ะเคมีอิสระเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะล่าสุดนางเอกที่เล่นด้วยน้องใบเฟิร์นมีข่าวแบบพัวพันยาเสพติดตัวเองรู้เรื่องปะ
ฮะจริงเหรอ
โอ้เขาว่ากันมา
ทำอะไรอ่ะ
แบบมันเหมือนคนพาดพิงว่าแบบไปจับเอเย่นขายาได้แล้วก็บอกว่ามีดารามาพัวพันอะไรอย่างงี้คนเข้าใจว่าเป็นใบเฟิร์น
จริงเหรอ
อืมแต่เท่าที่รู้จักเขาน่าจะไม่เนาะ
เขาจะรู้จักไม่นะเพราะเฟิร์นยังไม่ดื่มไม่อะไรเลย
ค่ะ อืม
ใช่ไม่มีหรอกไม่มี
จริงเนาะ
ไม่จริงหรอก
เออเลี้ยงแต่หมา
ใช่เลี้ยงทำหมา หมาเพียบเลย หนุ่มๆก็มีหรือเปล่าไม่รู้ไม่ค่อยเจอ
เอาเล่น แล้ว
Happy Birthday เฟิร์นมาให้ birthday วันเกิด
โอ้ดีใจ
ผมบอกเดี๋ยวหาหนุ่มให้นะ <laughs> แกล้งเล่นไป
อ้าวตัวเองเล่นละครกับเฟิร์นใช่เหรอคะ
ไม่ค่อยได้ถ่ายช่วงนี้
เฟิร์นก็เรียนเนาะ
<laughs> ใช่
อ่ะละครถึงแฟนๆหน่อยพี่พร
ครับก็คุณผีที่รักนะครับผมก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะเพลงรักผาปืนแตก
เรื่องใหม่
ละครบู๊
เล่นกับใคร
แซมมี่มั้ง
โอ้โหบริการสาวงี้
เป็นบู๊แบบใส่กางเกงขาแมงมอสอะ ละครพีเรียดเหมือน 2499ยิงปืนเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงอย่างงี้
แทง เปิดตอนไหนเนี่ย
ปีหน้าแต่ว่าเดี๋ยว fitting เดือนหน้าละ
ค่ะเดี๋ยวจะรอดู
ใช่เดี๋ยวอัพ
พี่ว่าตอนนี้
IG ให้ดู
ฟิตหุ่นอยู่นะ
กำลังเริ่มผอมลงแล้วนิดนึง
นิดนึงค่ะต้องผอมอีกนะ โทษนะคะขอบคุณพี่พอนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ